สวัสดีครับพบกับดรีมฟาร์มครับ นี่ผมจะมาเปิดไก่สาวครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพร้อมผสมนะครับ อายุประมาณหกเดือนครับ แม่นี้เป็นแม่ขาวครับผม แม่นี้นี่ ก็ ตูดใหญ่นะครับตอนนี้ นี่ครับผมตูดใหญ่ ก็เริ่มเริ่มจะไข่แล้วนะครับ เป็นแม่หนุ่มที่ไข่เร็วมากครับตัวนี้ ได้กินอาหารครบ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างนึงนะครับแม่นี้ แม่นี้เป็นปลาก๋อยนะครับ ปลาก๋อยร้อย ตัวนี้เป็นสายเจ้าเสือครับบวกแม่เทากระโทล่างครับ คู่มันเพิ่งขายไปครับผม ก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับสำหรับสีขาวนะครับ เดี๋ยวชมปีกกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ปีกใหญ่สวยนะครับ ปีกใหญ่ครับ ไม่ขาดครับ ปีกเต็มนะครับ สำหรับแม่นี้แล้วเป็นเกรด สองแถวนะครับ แข้งเหลืองครับ เกรดสองแถว สำหรับแม่นี้นะครับก็เปิดที่ หนึ่งพันนะครับไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปแล้วก็ผสมได้เลยนะครับ แต่ก็ ก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับสำหรับแม่ใหม่นะครับอย่างฟัก บางตัวก็อาจจะฟักไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ต้องรอเวลาการฟักก่อนครับ นี่นะครับ ปากเหลืองสวย หน้าแดงสดครับ ครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถ สอบถามกันมาได้นะครับ เดี๋ยวมีตัวนี้มีภาพนิ่งตอนท้ายคลิปนะครับ นี่ครับผม ก็จะโทรมาสายตรงหรือว่าจะทักมาทาง Facebook ซุ้มดรีมฟาร์มลำพูน หรือว่าทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม